โอ้ปวดขาทำไมมันเดิน แป๊บเดียวปวดขาแป๊บเดียวปวดขาวะ ซ้ายมือผมเนี่ยประมาณสัก30 เมตรจะเป็นลำธารนะครับ เราจะเดินเลาะตามลำธารขึ้นไปเพื่อไป หาที่พักผ่อนหุงข้าวหุงปลานะครับหาที่พักผ่อนในคืนนี้นะครับแต่ผมมาเจอลูกอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นลูกอะไรมันจะมีรอยเขี้ยวนะฮะน่าจะเป็นพวกกระรอกกระแตนะครับ หรือสัตว์ประเภทว่าหากินอยู่บนต้นไม้นะเขาลงมากินนะครับ นี่จะมีรอยกัดนี่ครับรอยเขาแทะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไรนะไม่รู้ว่าถ้าสัตว์กินได้นะฮะความเป็นจริงแล้วถ้าสัตว์กินได้พวกกระรอกกระแตกินได้คนก็กินได้นะดูรอยเขี้ยวเขานะแทะเต็มไปหมดเลยนะ ส่วนใหญ่เขาจะแทะกินเมล็ดมานะดูสังเกตเราจะกินเอาเมล็ดหายหมดเลย นะไม่มีเมล็ดเลยนะเนี่ยเมล็ดไม่มีแต่เนื้อยังเหลืออยู่เนี่ยเมล็ดหายหมดเลยเนี่ยเขาจะแทะกินเมล็ดอย่างเดียว นะแต่ผมคิดว่าถ้าสัตว์กินได้ มนุษย์ก็กินได้คนเราก็กินได้นะครับเพราะปกติมันจะเป็นเช่นนั้นเองนะถ้าสัตว์กินไม่ได้มนุษย์ก็กินไม่ได้เหมือนกันครับ นะนี่กองเกลื่อนเลยฮะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไรนะ นี่ซ้ายมือเราก็เป็นลำธารครับเราจะเดินไปเลยสักหน่อยหนึ่งเราก็จะหาที่พักนะฮะจุดที่พักแล้วเราก็หุงข้าวหุงปลาผูกไปนอนกันโอเคเดินกันต่อครับผม เหมือนงูไหมครับเหมือนงูไหม เหมือนงูไหมฮะนี่มันดูไกลเหมือนนึกว่างูนะครับเนี่ยดูดิอันนี้เป็นเถาวัลย์ครับ ไม่ทราบว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะเถาวัลย์ชนิดนี้นะครับ ไม่น่าจะมีนะเหมือนงูเลยดูที่ดูครับดูที่มันขดเหมือนงูเลยขดมานี่เลยครับขดมานี่ ขดลงมานี่ครับขดลงมานี่แล้วไปโน่น ขึ้นข้างบนฮะขึ้นข้างบนเลยนะ เหมือนงูเลยเหมือนงูผมที่แรกนึกว่างูดูไกลๆคิดว่างูแต่ไม่ใช่ครับเป็นเถาวัลย์ครับโอเคเดินต่อกันครับผม โอเคถึงที่พักแล้วครับเราจะพักกันที่นี่ครับ ซ้ายมือผมก็จะเป็นลำธารครับลำธาร บางช่วงก็จะมีน้ำตกเป็นช่วงเป็นช่วงไปครับเป็นลำธารนะลำธารจะแยกออกจากสองฝั่งตรงนี้จะเป็นเกาะกลางนะครับฝั่งนี้ก็ลำธารฝั่งนี้ก็ลำธารครับ แยกออกเป็นสองฝั่งเป็นเกาะกลางนะครับ ผมพามาดูนิดหนึ่งนะครับ นี่เราจะพักแรมกันตรงนี้แหละครับ ครับเราจะพักแรมกันตรงนี้ คือมันจะเป็นเกาะกลางอยู่นะ ลำธารจะ เป็นเส้นเดียวมาอย่างนี้มาแล้วมันจะแยก ออก ก็จะเป็นเกาะกลางเราจะพักอยู่เกาะกลางคืนนี้นะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นลำธารน้ำนะ ก้อนหินระเกะระกะไปหมดเลยนะครับ นี่คือป่าดงดิบนะครับ ป่าดงดิบชื้นด้วยทึบด้วยครับป่าดงดิบนะ สวยงามมากครับเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยครับ คืนนี้เราก็จะผูกเปนอนกันตรงนี้ครับหุงข้าวหุงปลาทำอาหารรับประทานกันตรงนี้นะครับพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าถึงจะวางแผนกันใหม่อีกทีว่าจะไปที่ไหนดีฮะ จะขยับไปตรงไหนดีนะครับ แต่เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากครับเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลย ตื่นตาตื่นใจครับตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ เราเดินกันประมาณ4 ชั่วโมงครับ จนมาถึงที่พักเป็นแหล่งสุดท้ายที่เราจะพักผ่อนเนี่ย4 ชั่วโมงเต็มๆเลย ครับ น้ำเย็นใสสะอาด ทางโน้นจะเป็นเกาะแก่งไปเรื่อยไหลไปเรื่อยครับ เป็นธรรมชาติที่สดๆงดงามมากเลย ตื่นตาตื่นใจครับ ในอดีตก็ผมก็เคยกล่าวไว้แล้วว่า เป็นที่อยู่ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับในอดีตนะครับ แต่สมัยนี้ผอ.ก็ กลับไปร่วมพัฒนาชาติไทยเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่มีผอ.อีกแล้วแหละฮะ ก็จะมีพันธุ์พืชต่างๆขึ้น ตามริมตลิ่งครับเป็นว่านเป็นอะไรครับ เป็นว่านส่วนมากว่านก็จะอยู่ในป่าดงดิบนะครับ เป็นว่านชนิดต่างๆที่สามารถนำไปรักษาโรคได้นะครับ ว่านชนิดต่าง ถ้าคนรู้จักว่านดีก็จะ ขุดไป เป็นสมุนไพร รักษาโรคต่างๆ ฝั่งโน้นก็จะเป็นป่าไผ่นะครับ ตรงตลิ่งจะเป็นป่าไผ่ฝั่งโน้นเป็นป่าไผ่ครับ เป็นป่าไผ่ ไม่รู้ว่ามันมีหน่อหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ามีหน่อไผ่หรือเปล่าครับ อันนี้ก็จะเป็นคลองแทรกออกมาครับ ซึ่งปลาในน้ำก็คงจะต้องมีนะ ไม่ทราบว่าจะจับวิธีไหนถึงจะได้ปลามากินครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีผูกเปให้นะครับวิธีทหารพรานที่เขาจรยุทธ์กันเขาผูกเปกันยังไงนะครับ ครับเขาจะม้วนตรงนี้นะครับม้วนมา2 3แล้วก็ดึงตรงนี้เข้าไปครับยัดเข้าไปครับยัดเข้าไปยัดเข้าไปนะฮะยัดเข้าไปนะ แล้วก็มา ตรงนี้แล้วก็ยัดตรงนี้เข้าไป ยัดเข้าไปครับแล้วก็ให้มันชายมันพอกันอยู่นะครับแล้วก็รัดตรงนี้เข้าไปอีกนี่แน่นตึ๊บครับนะ เวลามีเหตุการณ์อะไรแล้วก็ตุกมันก็จะหลุดทันทีเลยผมจะนั่งให้ดูนะนั่งให้ดูนะ ว่ามันถาวรขนาดไหน โอเคขยมไงก็ไม่หลุดนะขยมไงก็ไม่หลุดนะฮะขยมนะขยมเลยนะ นี่ครับการวิธีทหารที่เขารบออกรบจรยุทธ์นะหมายถึงว่าจรยุทธ์ เขาจะผูกเปกันนี้ฮะนี่ก็มีเป1 2 3นะที่มาด้วยกัน4อีกหลังหนึ่งยังไม่ผูกนะฮะอีกหลังหนึ่งไม่ผูก เดี๋ยวผมจะพามาดูการประกอบอาหารนะ เชิญครับ เชิญประกอบอาหารนะครับนี่ก็มีการ กำลังหุงข้าวอยู่ครับ แล้วก็มีผักลวกนะครับส่วนพวกนี้ก็ ซื้อมาจากตลาด อาหารแห้งนะซื้อมาจากตลาดทั้งนั้นเลยนะครับนะ นี่กำลังหุงข้าวอยู่นี่คือหม้อสนามที่ทหารใช้หุงข้าวกันนะครับนี่ก็ย่างกุนเชียงอยู่นะอันนี้ก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็น ผักพื้นบ้านเราฮะผักพื้นบ้านเรานะผักพื้นบ้านเรา ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น น้ำตกคล้ายๆว่า เป็นคลองนะเป็นคลองไหลลงไปโน่นจะเป็นน้ำตกนะ ไม่ทราบว่าแถวนี้จะมีอาหารการกินที่เป็นผักพืชธรรมชาติได้หรือเปล่าไม่รู้ละ ก็จะอาจจะลองเดินดูว่ามันมีไหมครับเช่นผักกูดผักอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนิดหนึ่งนะฮะว่าจะมีไหมฮะว่าจะมีไหม ครับ ว่าจะมีไหม ไม่รู้ว่าขนอะไรนะฮะเนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าเป็นขนอะไรฮะ เป็น ไม่น่าจะเป็น
ขาวอย่างเดียวน่าจะเป็นขนนกอะไรสักอย่าง
ผมว่าจะเป็นน่าจะเป็นขนนกนะนั่นนกน่าอาจจะถูกอะไรตะคุบมากินตรงนี้นะอาจจะถูกอะไรตะคุบมากินตรงนี้ เราจะลงไปดูที่มันจะมีผักไหม พอจะได้ไปต้มจิ้มกับน้ำพริกไหม
เนี่ยต้นผักหนามแต่ว่ามันยังไม่มียอด
ใช่ครับนี่ครับเนี่ย นี่
มันไม่แก่แล้วพี่
แก่นะฮะ
กินไม่ได้
มันแก่แล้วมันยังไม่มียอด
นู่นนู่นนู่นพี่ นู่นเห็นไหมอันหนึ่ง
นู่นเหรอ โอ้นี่เจอแล้วฮะ อันนี้คือยอดผักหนามนะครับเราจะเอายอดอ่อนๆมันนะครับแก่แล้วเราจะไม่เอานะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับเราจะเด็ดตรงที่มันอ่อนที่สุดครับต้นไหนมันอ่อนเราก็จะเด็ดครับนี่ครับ ได้มาอีกต้นหนึ่งครับอันนี้คือผักหนามนะครับผักหนาม เอาไปลวกกินกับน้ำพริกนะครับผักหนาม ลองหาดูอีกทีนึงก่อนมีไหม พอจะมีมั่งไหม อันนี้ก็แก่แล้ว ปุ๊บ นี่อีกต้นหนึ่งนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับ ดูชัดๆนะครับนี่ครับผมก็จะ คือมันจะเอายันโคนต้นมาเลยนะครับมันอ่อนนะ นี่ครับโอเค ใช้ได้มา นี่ก็อีกนี่ครับเจออีกแล้วครับ นี่ครับ นี่การวิถีชีวิตที่เราดำรงชีพในป่านะครับ เราก็จะเอาโคนๆมาเลยนะครับ นี่ครับ โคนๆมาเลยแล้วอีกต้นหนึ่งทางโน้น ผมจะไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมจะไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ อึ๊บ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  โอเคครับ นี่คือผักหนามนะผักหนาม ทางโน้นทางโน้นก็มีอีกครับดูเห็นแล้ว เห็นแล้วทางโน้นมีอีก นี่ก็ใช่ครับ นะครับ มันจะซ่อนอยู่เงี้ยเราต้องมองให้ดีๆนะครับเราต้องมองให้ดีๆเราก็จะเห็น นี่แหละคือการดำรงชีพในป่านะครับนะการดำรงชีพในป่า เราก็จะหาของป่าประเภทพวกผักต่างๆที่ต่างๆนี่แหละครับ มาไว้รับประทานนะครับมาไว้รับประทานครับ ส่วนใหญ่จะแก่หมดแล้ว นี่ก็ ไม่มีครับเป็นต้นที่แก่เรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะมีเป็นระยะระยะไปเรื่อยตามริมคลองนะตามริมคลองตามลำธารเนี่ยนะมันจะมีไปเรื่อยๆผักกูดนะครับผักหนามนะครับพูดผิดผักหนามนะมันมีไปเรื่อยๆครับ เป็นระยะระยะไปเรื่อยๆถ้าเราเดินตามแต่ลิ่งไปเรื่อยๆฮะแล้วก็เจอผักพวกนี้แหละครับ สามารถเอามาประกอบอาหารได้หลายชนิดครับเช่นเอามาลวกมาต้มมาจิ้มกินกับน้ำพริกหรือว่าเอามาแกงก็ได้ครับ อาจจะเป็นแกงป่าหรือแกงอะไรนี่ก็ได้ทั้งนั้นนะครับนะ มันเป็น วิถีชีวิตของคนที่เมื่อเข้าไปในป่าแล้วจะหาวิธีเอาตัวรอดยังไงครับ ผักหลายอย่างที่สามารถรับประทานได้นะครับ จากนั้นก็จะมีอย่างอื่นอีกครับมาเข้ามาประกอบเช่นเราอาจจะชำนาญในการหาปลานะครับ เราอาจจะหาปลาครับ ขึ้นมาต้มมาปิ้งมาย่างก็ได้ถ้าเรามีอุปกรณ์นะครับถ้าเรามีอุปกรณ์ในการหาปลานะครับ ผมจะพาท่านเดินดูอีกมันจะมีไหม ผมก็เลาะมาตามตลิ่งนะฮะตามลำธารเป็นลำธารเป็นที่สวยสดงดงามมาก นี่เห็นไหมครับมันจะมีกิ่งไม้เนี้ยยื่นจากฝั่งโน้นมาเลย ยื่นจากฝั่งโน้นมาถึงฝั่งนี้เลยนะกิ่งไม้กิ่งเนี้ย ผมเคยไปผจญกับจระเข้ครับที่ น่าจะเป็นลำแพะลำแซะมากกว่านะฮะ ผมก็โดดใส่กิ่งไม้อย่างนี้นะครับมันยื่นมาฝั่งผมเนี่ยมันยื่นเข้ามามันแต่มันยื่นเข้ามาโขดหินกลางน้ำนะครับผมก็โดดเกาะนะ ที่สมัยที่ผมผจญภัยกับจระเข้อยู่นะฮะ นะ ค่อนข้างจะเดินยากโขดหินเยอะแยะครับ ค่อนข้างจะเดินยากหน่อย ค่อนข้างจะเดินลำบากหน่อยนะครับ จะลองดูนะครับจะลองเดินไปดูที่พอจะมีไหมนะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก จะ5 โมงนะครับจะ5 โมงจะ5 โมงครับแต่ว่าในป่าดงดิบเนี่ยมันจะมืดไวครับมันค่อนข้างจะมืดไวครับ มืดไวมากเลย อันนี้น้องเขากำลัง จะจับปลากดนะครับนี่ครับ นี่คือกระบอก นี่เป็นด้ายนะด้ายพันกัน ปล่อยเหยื่อไปกับลำน้ำเพื่อจะจับปลากด มันมีปลากดนะครับในนี้ครับเป็นปลากดตัวขนาดใหญ่เขาเรียกปลากดหินนะครับ ไม่ทราบว่าเขาจะฮุบเหยื่อหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าฮุบก็ดีจะได้เป็นอาหารเย็นนี้นะครับ โอ้ ดูก่อนหนามอะไรครับเนี่ย โอ้เป็นหวายป่าครับ ดูที่ครับนี่หวายป่านะครับมันโค้งไปทางโน้นเลยครับหวายป่านะมันโค้งนะ อุ้ยมันเกาะผักกูดผมอีก ผัก นู่นนะครับ มันจะไปโน่นเลยครับเดี๋ยวผมจะไปดูตรงต้นตอนมายังไงครับ อันนี้ถือว่าต้นยังเล็กอยู่นะครับถ้าต้นใหญ่ก็เท่าลำขาลำแขนผมเนี่ยครับหวายครับเขาเรียกหวายป่าอุ้ยหนามเยอะจังเลย ครับนี่มันมานี่ครับ นี่ครับมันจะหนามแหลมคมมากเลยนี่คือหนามหวายนะครับหวายเราใช้ประกอบอาหารได้นะครับ ใช้ประกอบอาหารได้ครับ เอายอดที่มันอ่อนๆที่มันแทงขึ้นมาอ่อนๆนะเอามาประกอบอาหารมันออกจากขมๆนิดนึงแต่ก็อร่อยมากครับอร่อยมาก นี่คือหวายนะครับหวายป่าเขาเรียกว่าหวายป่านะครับนี่ครับ อยู่ข้างโคนต้นไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร ขยับยากครับเพราะมันเป็นหนามใบแห้งก็มี ต้นลำต้นแห้งก็มี ขยับยาก โอ้โคนมันอยู่ตรงนี้เอง บางต้นก็ตายยืนต้นตายนะฮะบางต้นนี่ครับหวายครับ นี่ครับหวายนี่ครับ นี่บางต้นก็ยืนต้นนี้ยืนตายแล้ว แต่ก็มีต้นอื่นขึ้นมาแทนข้างๆกันนะครับออกหน่อขึ้นมาแทนข้างๆกันนะ ข้างๆกัน มันเขาเรียกว่ามันจะมีตัวตายตัวแทนอยู่นะครับ ตัวนี้ตายไปต้นลำต้นนี้ตายไปต้นนี้ก็ขึ้นมาแทน เป็นหวายธรรมชาติหวายของในป่าดงดิบนะครับ หวายในป่าดงดิบ ต้นนี้มันตายแล้วครับเนี่ยที่ผมจับเนี่ยมันตายเนี่ยมันตายต้นนี้นี่มันตาย เรียบร้อยแล้วแห้งตายคาต้นเลยครับแห้งตายคาต้น หวายก็เอาไปทำได้หลายอย่างครับไปสานกระบุงตะกร้าสานอะไรก็ได้สารพัดนะครับนะ สานเปลให้เด็กนอนทำอะไรได้สารพัดเลยครับหวายแล้วก็เป็นมันที่เหนียวแน่นด้วยหวายนะครับ แล้วก็มีคนนิยมชมชอบแล้วก็ราคาก็แพงด้วยนะครับหวายป่าครับมันจะลำต้นจะใหญ่มากเลยหวายป่าถ้ามันโตเต็มที่นะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้ชนิดหนึ่งครับดอกสีแดงแป๊ดเลยครับ สวยงามไหมครับดอกสีแดงแป๊ดเลยแต่ผมไม่ทราบว่า มันเป็นลูกอะไรก็แล้วกันนะลูกอะไรผมไม่รู้นะฮะ ดูท่าแล้วคงจะกินไม่ได้นะครับดูท่าแล้วนะ มันจะออกถ้าสวยงามลักษณะนี้คงจะทานไม่ได้ผมมองดูนะ ท่านใดทราบก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ามันเป็นต้นอะไรดูใบมันจะเป็นในลักษณะนี้ครับลูกมันครับ มันมีแค่ช่อเดียวนอกนั้นก็ยังไม่ขึ้นยังไม่ออกดอก แล้วก็ไปทางโน้นก็อาจจะมีอยู่ลูกเดียวอาจมีลูกเดียวโอ้ตรงนี้ก็มีฮะตรงนี้ก็มีนะนี่ครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะ นี่ครับ นี่ครับสวยงามไหมครับนะ ธรรมชาติป่าสร้างสรรค์อะไรให้สวยงามเสมอครับนะนี่สวยงามมากเลยครับ แต่ไม่กล้ากินครับ <laughs> ไม่กล้ากินกินแล้วเดี๋ยวมีปัญหาทันที อาจจะไม่มีปัญหาก็ได้นะแต่เราไม่เคยกินเราก็ไม่กล้ากินนี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่งนะครับสวยงามมาก สีแดงสดใสครับสีแดงสดใสมากเลยครับนะสีแดงสดใส สีแดงสดใสมากเลย นะ ไอตรงนี้กำลังออกดอกอยู่นะกำลังออกดอกครับเดี๋ยวก็จะเป็นลูกต่อไปเนี่ยเป็นดอกของเขานะเป็นดอกของเขาเนี่ยเป็นดอกของเขานะสวยงามมากเลย ก็วันนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะฮะเพราะว่า พอมาเดินอีกทีหนึ่งก็รู้สึกว่า ช่วงสะโพกกับท่อนขาเนี่ยฮะ ขาข้างบนเนี่ยมันรู้สึกจะมีปัญหามากเลยเพราะเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วเรามาเดินป่าอย่างเงี้ยเดินขึ้นเขาลงห้วยอย่างเงี้ยเดินขึ้นเขาลงห้วยครับ ลงไอ้ อะไรล่ะที่มันลาดชันนะฮะ มันก็เลยทำให้เราปวดขามากเลยฮะปวดขามากเลย ฮะปวดขามากเลย ผมจะพามาเดินตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ว่า ลำธารตรงนี้สวยงามขนาดไหนครับ ลำธารตรงนี้สวยงามขนาดไหนจะมีโขดหินละเกะละกะ ครับ เป็นที่เจริญตาเจริญใจเป็นอย่างยิ่งครับถ้าใครได้มาเห็น นะ บางครั้งความเหนื่อยเราก็หายเป็นปลิดทิ้งนะถ้าเรามาเจอสภาพแบบนี้นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะไปดูไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้คือสนามรบเก่านะครับ เป็นสนามรบที่ทหารพรานเอาชีวิตมาทิ้งเอาเลือดเอาเนื้อมาทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับนะตรงนี้สมัยก่อนตรงนี้ผอคอเก่าเขาอยู่นะครับผอกอเขาอยู่เขาจะไม่ทิ้งห่างลำน้ำนะครับพวกนี้ เขาจะอยู่กับลำน้ำตลอด เพราะพวกนี้จะตั้งฐานติดลำธารลำน้ำนะครับ เขาจะไม่หนีลำน้ำหรอก ตรงนี้ค่อนข้างจะรกหน่อยนะครับค่อนข้างจะรกหน่อยและหินมันก็จะ เป็นตะไคร่น้ำครับเป็นตะไคร่น้ำเดินก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่ามันจะลื่นเอาง่ายๆนะครับเพราะมันมีแต่โขดหินทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นโขดหินที่อยู่ติดข้างลำธารนะครับนะอยู่ติดข้างลำธารเลย แต่ก็ถือว่าเป็น ธรรมชาติ ได้สร้างสรรค์มาอย่างสวยสดงดงาม เป็นระเบียบนะผมมองดูว่าเป็นระเบียบ เป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งผมเองยังทึ่งเลยนะครับทึ่งกับธรรมชาติ เหล่านี้นะครับ บางช่วงอาจจะแคบนะครับ ลำธารบางช่วงอาจจะแคบ บางช่วงอาจจะกว้างครับ น้ำใสไหลเย็น น้ำใสไหลเย็น สะอาดมากเลยครับน้ำในป่าดื่มจะสะอาดมากครับเย็นชื่นใจนะครับ เราสามารถนำน้ำนี้มาดื่มได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะนำไปต้มก่อนนะครับ แต่ถ้าหิวจะจัดไม่ต้มก็ได้ดื่มได้เลยครับดื่มได้เลยนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมาก ข้างบนก็จะเป็นโขดหินละเกะละกะไปเรื่อยครับโขดหินขนาดใหญ่ขนาดเล็ก นะครับก้อนเล็กๆก็มีก้อนใหญ่ๆก็มี แล้วจะมีต้นไม้เล็กๆขึ้นตามลำน้ำมั่ง ฝั่งโน้นก็อาจจะมีป่าไผ่มั่งครับฝั่งโน้นเป็นป่ารกทึบไปเลยครับ มันเป็นป่าดงดิบชื้นครับป่ารกทึบนะป่ารกทึบ ป่าดงดิบชื้น ผมว่าจะข้ามไปฝั่งโน้นมันก็ยังหาที่ข้ามไปยังไม่ได้นะครับ จะลองเดินไปอีกนิดหนึ่งครับไปดูครับเดินตามลำธารไปอีกนิดหนึ่งนะครับ
เริ่มเลยที่เอาไปเลย
โอ้โหครับดูโขดหินสวยงามมากครับและเกะกะ มันจะไหลลงไปเรื่อยมีแต่โขดหินทั้งนั้นเลยครับครับ เป็นโขดหินตรงนี้ก็เป็นลำธารกันครับแต่น้ำจะไหลไปทางโน้นส่วนมากจะไหลไปทางซ้ายมือผมนะครับตรงนี้มันจะค่อนข้าง แห้งเหือดแล้วล่ะแต่มันก็ยังไม่ถึงว่าจะแห้งไปเลยมันยังมีน้ำค้างเป็นบางส่วนอยู่นะครับเป็นบางส่วนอยู่ โอ้สวยงามมากโขดหินโขดนี้ครับ ผมจะพามาดูโขดหินโขดนี้สวยงามมาก ครับ โอ้นี่ก็เจอผักกูดอยู่แล้วแต่ไม่มียอดมันไม่มียอดอ่อน มีแต่ยอดมีแต่ต้นแก่ๆ เดี๋ยวผมจะพาดูโขดหินโขดนี้นะครับ เขาตั้งอยู่ข้างริมธาร นี่ครับเห็นไหมฮะ เขาตั้งอยู่ข้างริมธารเนี่ยสวยงามมากเลย ปึ๊บ ไม่รู้ข้างในมีอะไรหรือเปล่านะ นี่ครับโขดหินโขดเริ่มเลยครับ เขาอยู่ยังได้มอจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำซ่อมาหรือว่าเขาอยู่ตรงนี้ มานานแล้วนะครับไม่แน่ใจครับ ทางโน้นก็จะกว้างหน่อยเป็นเวิ้งน้ำที่กว้างหน่อยแต่คงไม่ลึกนะครับดูท่าแล้วคงไม่ลึกหรอกแต่โขดหินรู้สึกว่าโขดนี้จะประทับใจมากเพราะเป็นโขดหินที่ก้อนใหญ่มากเบิ่มเทิมเลยครับนะฮะเบิ่มเทิมเลย โอ้ ผมปีนมานั่งโขดหินโขดนี้ฮะ โอ้โหแล้วมันมองดูลำธารข้างล่าง น้ำไหล ใสสะอาดเย็น โอ้โหแล้วมันเป็นแอ่งโน้นมันจะกว้างไปเรื่อยนะตรงที่กว้างมันก็กว้างครับ ไอ้ส่วนที่แคบก็แคบ นะ ตรงบริเวณจุดนี้มันไม่ค่อยมีคนมาเห็นง่ายๆนะครับเพราะมันอยู่ในป่าดงดิบ มันลึกมากนะครับมันลึกมาก ป่าดงดิบที่เราเข้ามามันลึกมากนะ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้ามาเห็นหรอกนะแต่ผมถือว่าผมตอบแทนน้ำใจ FC ทั้งหลาย ผมก็เลยดั้นด้นมา พวกให้ท่านเห็นสภาพความเป็นจริงของป่าดงดิบ ที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะ ที่ยังคงเหลือคงธรรมชาติไว้ 100% นะครับใช้คำว่า 100% เลย คงธรรมชาติไว้ 100% ทีเดียวเลยนะครับ โขดหินอยู่ตรงไหนก็จะวางอยู่ตรงนั้นครับ แต่เมื่อเกิดหน้าฝนน้ำเวนแถวนี้ก็โดนน้ำท่วมหมดเลยฮะน้ำท่วมยันไปถึงตลิ่งนะน้ำท่วมนะช่วงนี้มันระหว่าง เข้าเดือนเมษาปลายเดือนเมษาต่อพฤษภา ย่างเข้าหน้าฝนแล้วแต่ก็ฝนยังไม่ชุกเท่าไหร่ฮะรอไปสักเดือนกว่าๆผมคิดว่าระดับน้ำจะลึกกว่านี้จะสูงขึ้นอีก ยันตลิ่งเลยทีเดียวนะ ครับ สวยงามมากจริงครับ แล้วผมจะเดินไปนู่นอีกสักหน่อยหนึ่งไปดูผักกูดดูเลยมันจะมีอีกไหมฮะไปดูเพราะนี่ก็เวลาประมาณจะ5 โมงแล้วก็เหลืออีก5 นาทีจะ5 โมง บรรยากาศในป่าดิบมันก็จะอึ้มครึ้มแล้วจะมืดลงเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกน้องๆก็กำลังประกอบอาหารอยู่ครับประกอบอาหาร ในการรับประทานตอนเย็นนะครับ การรับประทานตอนเย็น ผมจะลงจากโขดหินนะครับจะเดินไปอีกสักพักหนึ่งครับจะนิดหน่อยหนึ่งก็ไปสำรวจว่าจะมีผักอะไรที่จะให้เรารับประทานได้มั่งนะครับ ตรงนี้ก็นะเห็นไหมหยดลงน้ำเลยโอ้น้ำเย็นมากเลยครับโอ้โหเอาผมดื่มให้ดูนะดื่มให้ดูหน่อยหนึ่ง อร่อยครับอร่อย พวกเป็นผมเป็นทหารผมก็ดื่มอย่างนี้นะฮะแต่บางคนเขาอาจจะไปต้มก็ได้เพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อบางอย่างแต่สำหรับผมนั้นไม่มีปัญหาครับ เพราะผมเป็นคนป่าคนดอยคนดงอยู่แล้วไม่มีปัญหาผมดื่มให้อีกทีหนึ่งครับ อ๋อสดชื่นเย็นสบายครับเช็ดหน้าก่อนล้างหน้าก่อนนะ โอ้โหเย็นสบายครับน้ำเย็นสดชื่นจริงๆครับ สดชื่นจริงเหมือนยืนอยู่บนยอดดอยเลยครับ <laughs> สดชื่นจริงโอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ครับ โอเคครับจะเดินไป ต่ออีกนิดหนึ่งนะครับอีกสักนิดหนึ่ง ไปดูช่วงโน้นมันจะมองดูรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ข้างบนนะ พอเดินไปดูอีกนิดหนึ่งครับ นี่เดินมาพักหนึ่งก็มาเจอป่าผักหนามป่าผักหนามเลยนะครับเนี่ยที่อยู่ข้างริมตลิ่งเนี่ยนะ เป็นป่าผักหนามแต่ว่ามันแก่หมดแล้วครับมันไม่มียอดอ่อนที่จะให้เราได้เด็ดไปนะครับน่าเสียดายครับน่าเสียดายมากเลยนี่เป็นป่าผักหนามครับเป็นป่าหนาด้วยมันหนาทึบด้วยนะครับนะ นู่นทั้งนั้นเลยครับป่าผักหนามแต่ว่ายอดอ่อนมันไม่เหลือแล้วมันแก่หมดแล้ว เราก็เลยไม่สามารถจะเด็ดมันได้นะครับ ก็เลยไม่สามารถจะเด็ดมันได้ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปอีกนิดหนึ่งครับ เดินพาอีกนิดหนึ่ง ไปสำรวจภูมิประเทศ อยู่ข้างริมตลิ่งนะ ของลำธารแห่งนี้ ก็มีผลไม้นะ ไม่ทราบว่าเป็นผลไม้อะไรน่าจะเป็นพวก
โอ้ส้มจีบ
ส้มจีบฮะส้มจีบใช่ไหมฮะ
อ่า
ส้มจีบส่วนมากก็เป็นพวกเก้ง
แถวบ้านเรา แต่บ้านผมเรียกส้มจีบ
ส้มจีบแต่ว่าภาษาภาคกลางผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าไงแต่ว่าเก้งกับกวางมันจะชอบมาทานชอบมากินกันฮะนี่นะ สงสัยต้นมันอยู่ตรงข้างบนใช่ใช่ใช่ครับนั่นนะฮะต้นมันจะมีลูกอยู่เห็นไหมฮะนู่นดกเพียบเลยครับเห็นไหมฮะ นู่นดกเพียบนี่คือต้นมันนะครับลำต้นมันนะฮะต้นเนี้ย ต้นด่างๆขาวๆเนี่ยเห็นไหมเรียกว่าส้มจีบนะภาษาท้องถิ่นนะเรียกว่าส้มจีบสัตว์ที่ชอบมากินส้มจีบก็คือเก้งกับกวางครับเป็นอาหารโปรดของเขาเลยนะครับเก้งกับกวางเนี่ยฮะ นู่นหล่นเกลื่อนเลยฮะ แล้วเดี๋ยวเขาก็มาหากินเองเขาเองนะครับพวกสัตว์ป่านะ นี่ก็เจอต้นมะกรูดอีกแล้วแต่ว่ามันมีแต่แก่ๆนั่นเลย โอ้ต้นอะไรเนี่ยทำไมสวยดอกสวยงามจังเลย นะสีแดงแป๊ดเหมือนเดิม น่าจะเป็นต้นเดียวกันนะ
ใช่
น่าจะเป็นต้นเดียวกันโอ้
หมดแล้วพี่รกละ
ฮะ
ป่ารกละไม่มีใครกินแล้ว
นะ
ไม่มีต้นไทรแล้ว
โอ้แถวนู้นสวยงามมากเป็นถ้ำเป็นโพรงเนาะ เดินยิ่งไปยิ่งสวยงามเลยนะนี่นะ ไปเดินกลับกัน ตอนนี้เราจะต้องกลับที่พักแล้วนะฮะเพราะเรารู้สึกว่าจะเดินออกมาไกลเกินไปนะครับไกลเกินไปเราเลาะลำธารขึ้นไปเรื่อยรู้สึกว่าจะไกลพอสมควรนะครับตอนนี้เราจะกลับที่พักแล้วนะครับนะเพราะมันเริ่มจะมืดแล้ว ครับอากาศก็ค่อยๆเย็นลงเย็นลงนะฮะเพราะนี่คือป่าดงดิบขนานแท้นะครับ ป่าดงดิบขนานแท้มันจึงมืดลงมืดลง นะ เราต้องรีบกลับ ที่พักของเรานะ เราต้องกลับที่พักของเรา หาทางกลับมันก็ไม่เป็นไรฮะมันกลับได้เพราะว่าเราเดินเลาะตามลำธารมามันไม่มีปัญหานะ ขากลับเราก็กลับทางเดิมนะกลับทางเดิม นะกลับทางเดิม แต่รู้สึกว่า ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ สิ่งสวยสดงดงาม ในผืนป่าแห่งนี้ เป็นที่ประทับใจมากนะครับเป็นที่ประทับใจมาก นะเถาวัลย์ก็เลยเกละกะนะครับนี่คือเถาวัลย์นะ นี่คือเถาวัลย์เถาวัลย์และเกละกะ นี่ก็เถาวัลย์นะครับนี่ก็เถาวัลย์ โน่นสูงยันโน่นเลยเป็นเถาวัลย์เห็นไหมโน่นสูงยันโน่นเลยนะครับผมเขย่าให้ดูนะฮะโน่นเห็นไหมเป็นเถาวัลย์สูงมากเลยแล้วแค่ไม่ใช่มีเถาเดียวนะมีหลายเถาด้วยมีหลายเถาด้วย นี่ครับเถาวัลย์ นี่เขาเรียกว่าเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์ ถ้าเราไม่มีน้ำดื่มเราก็ต้องเลือกเถาวัลย์นะหาน้ำดื่มไม่มีแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายก็ว่ากันไป
แต่ไม่ใช่เถาวัลย์แบบนี้
ครับมันจะไม่ใช่เถาวัลย์แบบนี้เถาวัลย์แบบนี้อาจจะไม่มีน้ำนะเถาวัลย์แบบนี้อาจจะไม่มีน้ำ โอเคครับ เราก็ จะกลับมาถึงที่พักเราแล้วนะครับเพื่อจะมา สักครู่หนึ่งก็คงจะ รับประทานอาหารกันครับถ้ามืดมามันก็จะค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าเราไม่มีไฟไม่มีอะไรนะมันค่อนข้างจะลำบากหน่อยครับก็พอจะค่ำหน่อยเราก็จะต้องรับประทานอาหารกันโอเคครับผม